ว่าบอกคิดคิดไปสามว่ได้ได้ขิดสันมันวันี้เพราะว่าประเฮนกันเลยเขาอะประเนกันลยโดยเจ้าคุไปไมเป็นโทษเลยแม่นขาตัวเองก็เป็นบาปอีกประแดกแปลง้วนี่มีปะเป็นหัวงครอบครอบละให้นะเขาเขาห้ยเแล้ะเขาห้กับผู้ครอบก็เชยอยู่ก็ได้โดยเพ่อนี่อะไรท่ากับผ้นไปคอละว่คือผู้เชื้อโดยโดยเงินันจิกแปดพันเงินใช้จิแปพัน มนีดูใจอย่างเดียวยามูวิเขากินย่ามันมีเขากินบางมือเจ้ากรรมนี่กินไหลุงบางมือก็ขาดไปโอ้โหอันนี้คือเป็นบ่อลนอนบอนี่นี่แหละเท่านี้แหละบอนอนก่อนผมก็พื้นนึ่งโดยโดยผ้าผ้ากับบ่มีเนาะบ่มีเน้ะตัวนี้โพียงแค่ได้ตัวนี้กำลังใจให้ตัวลุงเด้อ สู่ๆลงสู่ๆเป็นแรงใจให้โดยโดยโดยอ่านี่เฮาบแงใจเอาไว้ซื้อน้ำซื้อยังก่อนเด้อบางทีหมื่นเทาบ่ไปใส่เฮาสิแวะมาหาเจ้าอีกเนาะโดยโดยอ๋อเป็นบ่โดย่บไปกันเอาหมดสื้อน้ำซื้อยังกินเดิมโดยโดยกินทั้งเถือพี่น้องแพ็คนเดียวสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผมการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เปิดคำสิบว่าบ่าวลาวเนาะ มื่อนี่เฮาก็มีโอกาสได้มาสัมผัสลุงทงละพี่น้องไออยู่อาศัยอยู่บ้านนานุเขียนน้อยเนาะเป็นอุพยพมาจากบ้านในบ้านนานุเขียนใหญ่บ้นนานนานเคียนใหญ่พี่น้องเป็นอพยมมาแต่พุ่นแล้วผุนมาอยู่นานุเขียนน้อยเนาะแต่ว่าอาศัยอยู่คนเดียวนะนีนี่คือแบบกระทอมน่อยเผุนผุนอาศัยอยู่พี่น้องซึ่งพัยผ้ากับมมีพี่น้องก็น้ำไส้กับอาศัยแบบว่าอาศัยคนขังบ้านเนาะไปแบบไปตักเอามามาเข่ามาน้า เขาบางมือเขาสกินกับบุมีพี่น้องเดี๋ยวเข้าสิเขาไปสัมผัสนอกาะไปถามเพื่อนว่าดำรงชีวิตอย่างไรแบบภาย้ากับมีน่ากับมีนะพี่น้องป่ะเขาไปเบ่งน้ำกันเลยอันนี้คือกระท่อมของเพื่อนเนาะเดี๋ยวเขาสิเขาไปสอบถามอ่ะสบายดีลุงสบายดีเนี่ยโดยสบายดีอ่าพอดีเนาะเขามาผ่านมาทางนี้พอดีเองลุงเพื่อนบอกว่ามีมีอยู่อันลุงคนหนึ่งที่แบบ จะอุปยกมาแต่บ้านนั่นเขียนใหญ่เหมือนป๊โดยขาบอว่ม่นน่จะต้เป็นอย่งไรคือว่าแบบว่าได้เป็นนั่นเป็นนี่แต่่องคมีางโดยเนี้ยโมแมนเนี้ยก็จะย่านแตเขาก็ยานนะโดยโชคมากมุ้เขาอ๋อยจริงหรืมีคัดยุ่ขาเนี้ยายาาตนั้น โดยโดยโดยแต่ว่าเจ้าบนนี้มียังหรือะป่บนนี้ยั้งว่าพอจุมากาพี่นะใจ่ายอจมวาอันนี้คือบนเจ้าอยู่นี่คือดินทางอ่ะนะบ่ดินดินรวมกอนดินนดินเพิ่นที่ทำได้อันน้แต่ว่าเขาเป็ดจีกันเนาะเขาไม่เคยจเจ้าเลยผมไมีเคเห็นเชียเป็ดจีดอกดินที่เนาทำเนาะว่างานดินหลัดเนาะดูดดูดโดโดดย มีเนือยู่นื้กินแล้วพออืมอันนี้ใช่ก็ได้โดยโดยโดยเป็นห้เนาะอันนี้เจ้าผนสังอันนี้ฮอตฟีแหรืบ่ยังยังฮะกระเห็ดบ่กร็เห็นใหม่นะนหม่อันนี้คือเป็นบ่อนอนบ่นี้โดยโดยโดยนี่แหละเานี่ยบ่อนอนกับผมก็ปืนนึ่งโดยโดยไพ่ผ้ากับบ่มีเนาะบ่แล้วบมีแ้ตัวนี้ แก้วแล้วตัวนี้ข่าวน้ำข่าน้ำได้บ้ะนีเข่าน้ำเพาะมันมีนะจอม่าจะเอาเข่าอยู่นะป่านจะป่านขอหาคอได้เดี๋ยวมาเชียเขาเอาใว้จะมีลูกบอมีลูกมีเมียเรับทั้งเสรจว่ามีลูกมีเมียบ่เมียกัมีปะกันปะกันต้องคำริกับ่ไตเนอะเขาชันเนอะเขาเขาว่าตายกับคือเข้าประมาะ ได้อยู่เขาบ่มาน้ำได้อยู่เขาบ่มาน้ำเขาอยู่ที่แม่เขาป้าเขาอยู่อยู่น้ำแม่ไปน้ำแม่เลือกที่จะไปน้ำแม่ทปอและเขาเขามาเยี่ยมมายังเจ้าบ่ออ๋อปฏิวัติแล่เขาได้ข่าวเจ้าบ้อว่าเจ้ามาอาศัยอยู่หมู่บ้านนี่เขาฮู้ใช่ไหมฮู้่สาอยู่บ่สามอ๋อเขาเจ้าบัวมาเล่าแัด คนบ่มีบนฟื้นฟ้าจะศัยอยู่แท่นั้นอดยจะใอยู่น้ำน้ำบาวเศร้าซิดแม่นบอกโดยอาศัยอยู่น้ำน้ำบาวเศร้าซิดและบาดนี้เออแล้วก็อยู่น้ำเพื่อนก็อยู่บ่ได้ยังไัโดยโดยแล้วคันบัหาสแต่นี้กะคือบอกว่าแล้วก็อยู่ฮันและคนบ่มีบนฟื้นฟ้าเลยโดยมันมาอยู่ทางบ้านเนี่กับบ่มีเฮือนโดยอันน่ะมาอยู่น้ำน้ำบาวเศร้าซีดซื่อเขาก็อยู่ครอบครัวเขา และบานี้เจ้าบ้านมาแต่พุ่นหรือมาึงเขาโดยครับบานี้าบางบเถื่อก่ะพิช,ชยัยมูชาตาเขาลุงเถื่อเจ้าโบเฮตเขากบว่าใส่ไ่ใส่ไรใส่เจ้าเล็กเฮได้ใส่เจ้าสิไปบฉันขนาดโดยก็าผูไปเออรลดเดี๋ยวนี้ครก็ยากเนาะและบานี้กับมาอยู่ี่อยู่ําบ้านําเมืองนี้อยู่นําบ้านําเมืองนี่กะก็มีผู้มาส่งข้างแน่อยู่เอกะมาแลวบานี้ว่าว่าจะบิดว่าสีาเหเฮเท่อนหนเนาะโดย ไปแล้วแล้ะบดพักบ่งกับบ่ได้มาเขาก็บ่ได้มาสนใจว่อเออหมายถึงแบบว่าทางบ้านนะครับบ่ทางบ้านที่จะมาส่งเลยบ่ตกลงก็แล้วว ouais. ่าส uh ิมาเหตุเื่นใดียด well ่านให้แล้วบันนี้เขาบ่มาบ่เขาบ่มาเขาบได้สนแล้ววันนี้เราก็บ่มีบอยจุบ่มีบรรึุผพาศัยแล้วว่าบเอาไปอยู่ห้งเฮียนเนาะเอาไปอยู่ห้งเฮียนแหละตัวเองก็เลยว่าว่าเอาให้เราอยู่นี่สักก้อนว่ะถาว่าเขามาเหตุเื่นให้กะ จังให้เราไปวะโดยเขาบ่มาอะไรบานนี้เอาเขาอจะซ้อนลูกชิ้นอะไรเลยโดยก็เลยได้มาตัดไม่กับชองซ้ำคนหนึ่งดอกกับมุ่งคู่เข้าี่แหละมาตัดโดยมาเห็ดพอเราได้อยู่ตะกี้เราก็นอนในคีดินนี่นอนในคีดินเลยบอนอนในคีดินกาแฟนั่นแหละอออันนี้เขาจะเอาให้ไหมสงสารเนื้อขาให้หลองพ่อหลงพ่อจะจัดยเลยเลยเลยจางหน่อยขอบคพอดี วันนี้เข้าน้ำจำปลานี่ก็คือกันกันไปหาขอได้ก็ได้โดยก็บม่กินเขบโมได้ก็แม่นบมได้กินแหละก็ที่น้องอยู่น้ำโมนี่ก็ย่างไปเขาก็ให้เล็กๆแต่น้อยพอได้กินโดยโดยเออให้ก็ลูกเขาอันนี้ถือว่าแล้วมีทั้วเองเบิ่งอยู่ในบ้านเนี่ยก็ถือว่าขาดขาดคืนลายที่สุดเนาะขาดโกมูเนาะโดย เก็คือว่าได้มีแต่จริงเดียวนั่นแหละพอได้มานี่เขาให้นี่ฟัอจังไงโดยโดยโดยไชื่อรืองนีุ่กชาริวแวบุกชานี่นะเขาุสารมอนี่กันจักรมาไไซด์นันีนี่เขาให้นะไม่ชื่อนะรวยภูละวัดช่องไปตมกี้ในบรีมิตรมอนี่มันลำไรเนี่ยที่อมีข้อมีขวยอกใจจั่ยจั่ามีข้อกินอกใจภูละวัดเลยบ่มีนเลง บ้างมือก็ขาดก็ไปบ่โหเจือมันต้มใส่น้ำตาลน้อยนึงไว้แล้วเกับข้าวแต่กินอิ่มแต่ประแดงแป้งนัวนี่มีบ่เป็งนัวข้อรอบละให้นะเขาเขาให้ข้อแล้วเข้าให้กับพวกข้อก็ช่วยอยู่บ่ดยไปเพิ่มสิอะไรขากับผุนี่อะไปคอและเข้าว่าคือผู้เชื่อ โดนคุยวอเงนจิกแปดพันเงินใช้1ิแปดพันโดนมีเงินเเล้ว่มชื่อหาคอเขาให้ให้ให้เขาวอแ่โวอก็ยับมันาก็มีใจไปครับโดยแม่เป็ดมอนไปคือให้คุณนวกไปใช่ละโดยโัพังก็ ประชาเขาอ้วกฉัน้อยบริกรจะพอหันไปโดยเดี๋ยวประชาไปว่าตื้อไปหนำพ่นไปเขาให้แล้วหน่อยแล้วก็ขาดคืนที่ชุดน้อยเราแล้วเป็นคนบอกนี่เราเนี่ยนำมานี่เราเห็นแหละสงสารเราให้กินยัวแต่ว่าเราแคบกุ้มเราประเทศเนี่ยแม่นความแล้วให้คำนั้นแล้วเอาเรือแล้วก็ให้กันแล้วแม่แม่แม่นว่าเจ้าเขาหลายล้านก็เจ้าอีกเลยเขาก็เก่งใจกันถ้าผมมีจะเป็นกับ โดยคือน้ำนานเจ้ากับไปขอข้าเจ้าบอกแต่ผ้านี่ผมมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะโอ้นี่พี่น้องไผ้าเรากับผมมีพี่น้องเออนี่ไปว่าตอนในช่วงนี้มันช่วงมันยังเย็นเนาะมันยังลมแต่ว่านึกถึงผ้าบปว่ากลางคืนดินสีดินหานี่คือสีห้อนพัดลมกับผมมีพี่น้องเขาน้ำนี่บางทีกับบริกนไม่รู้ เข้าน้ามล้ว่ะบางทีกับโปรตีนคือชื่อไปกินกบชาวนี่ไล่หมู้านหมดโดยหาหมูวาที่ง่ายถักโต๊ะที่ไปหามไปโดยโดยแม่พวกเธอเจ้าบ่มีเงินมีข้าบ่มีข้าวกินเลคิดในดียู่ทน่โอ้โตายคิดบ่ได้บ่คิดเต้แบบไนส้บ่บ่บ่คิด้แบบนไป้กว่า มูเน like uh, uh, ี่ยยารบากว่าท uh, ีตายที่เตายเพราะได้กินกระหายน้ไอยหน้าเพลินยังเขาได้กินาได้เลยมาแล้วอานี้คิดคือมูนี่ผู้ใจชันนี่้แล้วไแล้วบคิดไปสามันได้คิดสามันนึงนี้เพราะว่าประเฮนกันเลยเขาอ่ะประเฮนกันเยเจ้าไฟไเป็นโทษเยแม่ค่ะตัวเองก็เป็นบาปอีกว้าวแล้วนี่เจ้าก็ซอยเรือเจ้าอยู่ แมนแมนคือแบบเราพระเจ้าเลี้ยงเขามานี่ยจะเพ็ดเลยโดยโดยมีนาบัตรพื่นหายไม่ไม่นี่มีเงินเฮ็ดอะไรดิเอ้ยว่ะขันจุดนักอ่ะอย่างไ้บรรยูนี่แหละบรรยูเนาะบอรยูนี่ชาในี่ยางไปน้ำไงโดยแล้วก็ต่อไปเข้าขันมีทุนเฮ็ดยังก็ได้แม่บอกมีทุ่นจะเฮ็ดรถ ม่นดีบต่เขาเฮ็ดตัวต้องมันหาดได้เพื่อเได้ทงนของเขาเออมีแต่เฮาที่เฮ็ดเลยเฮ็ดบ่ไดป่าดนี้ม่มีทุนโดยมีแต่เขาจะว่าว่าจอนน้ามันพี่น้องเากให้็ะได้เงินบ่อยู่นี่แหละจุนักก็ได้เนาะเพื่อแบบผ้าพันเนาะงามน่อเนาะผาพนามผ้าพผ้าพันและยากเพราะว่ามันย่านผลสะสมยันเลแล้นี่แหละมันบ่มีนี่แหละขาดคิน ขาดเขินเนาะมันเดียวชาดเขินี่แหละนี่แหละขาดนี่ไรอ๋อโดยโดยโดยนี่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 ขาดเพิ่นพี่น้องเขาไฮปะเตะโดยโดยผูกลานลานละไรมากออกแป้งกระปุกนี่แป้งแป้งนึ่กระถือว่าตีกเนาะในกระเพาะบ้านนี้เขาก็เลยบมาป้าไว้อยู่นี้เนาะโดยโดยมาป้าไว้อยู่นี้อยู่นี่กับส่นร้ายกับมีแต่คนขาดเขินเนาะคนอุนยอียมาโดยโดยแล้วก็ ยังที่ซอยก็ซอยบ่บ่ได้อย่างไรว่าจังสันเส่ยแม่นแมนพขกพักตัวบุมมีแล้วก็พอกแต่ได้อยู่ได้กินเนาะพอกแต่ได้อยู่ได้กินน้ำกันเล็กน้อยโดยโดยเพื่อนนี่ก็จุนนักแม่นเพื่อนนี่แหละขาดเขินหลายโดยที่เพิ่งกับบุงนี่แล้วขาดอันที่เพิ่งแล้วนับแต่ครูแข้งเองเข้ามากันยังบุมมี่แล้วโดยโดย อย่างกับผมขาดแค้นทุกอย่างนะเนาะแคานทุกอย่างว่าจังสันเช่าคันว่าวว่าวพื้นว่าญาติพี่น้องเพิ่นกระบ่เอาเป็นผีเป็นน้องเลยโดยเอเพิ่นก็ป้าไปแล้วเนาะบ่มีผู้ใดมาสนแต่ว่าบ่มีผู้มาเฮ็ดมาสร้างให้แล้วเพิ่นก็สิอยู่ในนี้แหละโดยได้มาหลายเดือนแล้วโดยโดยเออเพิ่นก็อาใช้หากินตามบ้านตามเมืองบางเื่อก็ไปได้ เกี่ยวเขากับพอได้แต่เอาเขามากินเล็กน้อยเนาะแต่คือว่าเอาแล้วคันจิไปก็คือเพื่อนเบ้าเอาได้หมู่เพิ่นถือเขากัเหาอบ่มีเขาก็ไปแตโต้น่ะอันหนึ่งก็บคืออายเพื่อนแน่พอจังสั้นเช่เด็เพื่อนเบ้าบอกก็เพื่อนเบ้าว่าด้องหักแต่ว่าคืออายตัวเองเนาะแต่ก็ได้ไปตัวเปาแต่บางครั้งก็บ่มีอันเขากินเนาะเพิ่นกออกับไปหาน้ำน้ำนอง อยู่แถวนี่ก็เขาก็ให้เล็กๆนน้อยๆก็พอได้กินต้นโดยเยตอนเจาไปคอแล้วตอนจะไปคอแหละนอกจากนั้นก็พได้กินหนึ่งเนาะเหมือนก็ไปหาพัก้ายามาคือเพินไปนี่แหละโดยได้ยังนี้มามัอนนี่ลุงอไปค้องเขาเขาเจ้านะ

ลุงพงพงเนาะสำหรับพี่น้องเบิรงคลิปนี้พู้ใดอยากมาซอยเหนือก็มาซอยผนได้พี่น้องแต่ว่าเมื่อื่นเขาอาจจะเกิดว่าเขาบ่มีงานยังเขาอาจจะแวะมาซอยเอาของมาให้เผนเนาะเออเขามาถ่ายพี่น้องเบิร์นี่แหละพี่น้องแบบว่าต้นทุนชีวิตมันคนเขามันก็บ่คือกันเนาะมันเลือกเกิดบาได้พี่น้องเนาะมันมีไผแบบเลือกเกิดแบบเขาจะเกิดมาแบบใดแบบใดมันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องราะว่าเขาเกิดมาแล้วเขาก็ต้องสู้เป็นกำลังใจเดินลุงเด้อ สู่ๆโล่งสู่ๆเป็นลังใจห้โดยโดยโดยอ่านี่ครใจเอาไว้ซื้อน้มซื้อเงก่อนเด้อบางที่หมื่นเท้าไปใส่เขาสี่แวะมาหาเจ้าอีกเนาะโดยโดยอเปนอยากินหมดซื้อน้มซื้อนีงกินเด้อโดยโดยแท็กนั่งกันกินทั้งเตอรบีดองมช่องแคกคนเดียวถูกโอ้ยโดยโดยโดยถูก พี่น้องตอนนี้เฮาก็สีปิดคลิปแล้วเนาะก็ขอบคุณพี่น้องออนไลน์ว่าจะเป็นผังไทยและผังลาวที่เสียสละเวลาเขาเบิ่งมาชมเนาะตอนนี้เฮาก็สีกลับแล้วแล้วมื้ออื่นครับบ่มีเรื่องหยังก็สซีแวะมาหาเนาะเซลของมาฝากเด้วเอาไ้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผมกระท่อมน้อยพี่น้องอหนึ่งยำฝ่ายำผลก็บก็ชีลำบากพี่น้องเลยนี่